สวัสดีค่ะ น้องเบลล่า เลิกโรงเรียนแล้วจ้า อีหล่าเหลือเงินมาจากบาทลูก
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท หยอดกระปุกกี่บาท จะหยอดกระปุกกี่บาท สิบบาท
ไม่หยอก
ฮะทำไมจะไม่หยอด
ให้ไปซื้อหนุ่ม
ย่านไม่ได้กินขนมโอ้ยหล่าบ่ได้ซื้อเลยเตี๋ยโอ้ยเก็บมาซื้ออยู่บ้าน แล้วพี่เบสล่ะ
น้องเบลได้ซื้ออยู่สิบบาท
แล้วพี่เบสล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาสามสิบบาท
โอ้เก่งหยอดกระปุกบ่ลูก วันนี้จะหยอดกระปุกหยอดหยอดจากบาทมื้อนี้หยอดจากบาท
เดี๋ยว ยี่สิบบาท
โอ้ยี่สิบบาท
ไปซื้อขนมก่อนเด้อน้องเบลบ่เปลี่ยนเสียเด้อ
สวัสดีค่ะมาพอกันกับน้องแบมกับลูกชายกับลูกสาวนะคะ
ไปซื้อหนมก่อนนะ
ทุกคนค่ะเนาะเลิกโรงเรียนแล้วครับเลิกโรงเรียนแล้ว เอากับเอาเงินไปหยอดใส่อย่าใส่ใส่
เนี่ย
อันใดหยอดกระปุก อันนี้ยี่สิบอันนี้สิบ
อันนี้หยอดกระปุกครับอันนี้ซื้อ
หยอดกระปุกโอ้เก่งซื้อสิบบาท หยอดกระปุกยี่สิบบาท วันนี้วันอะไร
วันอังคาร
วันอังคารเปิดเทอมแล้วจ้าไปเอาไปหยอดกระปุกไปเปิดเทอมแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเนาะน้องแบมกะมื้อนี้เลิกไว้มื้อนี้เลิกไว้กลัวซุมื้อติล่ะ
บ๊ายบาย
เพราะว่า
รถมันห่าง
รถโรงเรียนห่างก็เลยขี่อีกสายหนึ่งมานะคะ ทุกคนเนาะอันนี้หลัง หลัง หลังอากาศร้อนหลายทุกคน หลังน้องแบมเป็นผื่นแดงหมดเลยค่ะ ทายาไว้ ทายานี่ได้ทายาไว้อีกนะคะทุกคน ย่างออกไปถูกแดด มันสิเป็นคันยุบยิบยุบยิบนะคะเนาะ บ่รู้ว่าเป็นอิหยังหรือว่าเป็นนำอากาศร้อนหรือว่าแพ้อิหยัง แต่ว่าก็บ่ได้กินอิหยังให้มันแพ้นะคะทุกคน บ่มีอาการอิหยัง แต่ว่ามันเป็นผื่นคือผื่นร้อน ผื่นแดงแดงขึ้นเต็มหลังนะคะทุกคนเนาะ ช่วง ช่วงนี้ก็น้องแบมก็พักเมื่อยพักมือนะคะ ยังบ่ได้สานกระเป๋าต่อ เพราะว่ามื้อวานก็สานเต็มที่คักนะคะ
แม่ห้าสิบบาท
โอ้ กลับมาซื้อขนมนำแม่ เอาเงินให้ไปโรงเรียน เก็บไว้ถ้ามาซื้อกับแม่ น้องเบล ลูกสาวก็เหลือมานะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าน้องแบมก็บอกอยู่ค่ะ ถ้าเอาเงินไปโรงเรียน เอาเงินไปให้ ให้คนละ อัน ยี่สิบบาท ถ้าเหลือก็เก็บมาไว้ หรือจะแบ่งกินแล้วก็แบ่งเอามาหยอดกระปุกพร้อมนะคะ อย่างน้อยก็ถ้าเหลือมาสิบบาทก็ซื้อห้าบาท เพราะว่าซื้ออยู่โรงเรียนสิบบาทแล้วก็สิเหลือกลับบ้านสิบบาท ถ้าซื้อมา ถ้าซื้อแต่โรงเรียนหมดก็บ่ได้กลับมาซื้ออยู่บ้านแล้วก็บ่ได้หยอดกระปุกนะคะทุกคน น้องแบมสิบอกลูกทุกมื้อก่อนไปโรงเรียนนะคะ ให้เขาฝึก ถ้ามื้อใดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ให้เขาฝึกไปแล้วมันสิติดนิสัยเขาเองนะคะทุกคน อย่างน้อยก็ขอให้ได้เก็บให้วันละยี่สิบบาท อย่างน้อยเก็บวันละห้าบาท แต่ถ้ามื้อใดที่แบบ คือบางมื้อเด็กน้อยเขาก็สิอยากกินหลายเนาะค่ะเขาอาจสิเก็บบ่ได้นะคะทุกคนเนาะ
แม่ผู้ใดมาจอดอยู่หน้าบ้านเราอะ
เอาน้องเบลจะไปไหนเนี่ย
ไปซื้อขนม
เอาลงได้บ่เนี่ย ลงได้ไหมเอ่ย โอ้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  อิ๊วไปบ๊ายบาย ซื้อขนมฮ้อนปานใดเลิกโรงเรียนจักโมงแล้วบ่ายสามเลิกไวกว่าซุมื้อ ปกติจะเลิกสี่โมง ปกติจะเลิกสี่โมง ไปแล้ว อ้อ มื้อนี้น้องแบมก็มีออเดอร์เข้ามาอีกแล้วนะคะทุกคนของอ่าคอลลาเจนนะคะ มื้อนี้จะเป็นคอลลาเจนที่ออกหลายคักจ้ะ เพราะว่าลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องการปวดอ่ากระดูกข้อเข่าข้อต่อนะคะ แล้วทีนี้เพิ่นซื้อจากที่เพิ่นทดลองกินคนเดียว เพิ่นก็เอาไปให้แม่เพิ่นกินเอาไปให้ยายนะคะทุกคน คุณยายก็มีปัญหาอ่าสุขภาพก็คือว่าเพิ่นมีโรคประจำตัวก็คือเพิ่นสิเป็นเบาหวานเป็นความดันนะคะ แล้วเพิ่นก็สิมักสิปวดกล้ามเนื้อปวดเมื่อยดู๋ดู๋ เพิ่นจ่มดู๋นะคะ เพิ่นก็เลยเอาไปให้ อั่น ยายเพิ่นกินพร้อม บาดทีนี้เพิ่นเลยกลับมาสั่งซื้อกับน้องแบมอีกนะคะทุกคน แล้วมีคนกินต่ออีก เขาบอกว่ามันคือเสียง เสียงกลับมาน่ะ บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะทุกคนเพิ่นปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดเข่าปวดข้อเข่าเพราะว่ามันดีญ้อนหยังนะคะทุกคนน้องแบมอยากจะให้ทุกคนเบิ่งถ้าผู้ใดเคยกินแล้ว ทานต่อเนื่องได้เลยนะคะทุกคนคือดีมากๆเลยดีเพราะว่าหยังคอลลาเจนของโบตาพีเนาะค่ะคือถ้าทุกคนซื้อคอลลาเจนไปจะได้เอนไซม์แถมไปให้ได้หนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้ แล้วเอนไซม์ตัวเนี้ยทุกคนมันมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ให้เด็กน้อยที่แบบว่ากินข้าวบ่ทันได้ได้น่ะค่ะคือประมาณสามเดือนห้าเดือนหกเดือนคือแบบนำบ้านน่ะนำบ้านเพิ่นสิให้กินข้าวซีรีแลคเนาะค่ะเนาะข้าวชงข้าวบดน่ะ อันนี้อะกินได้เลยค่ะ กินได้เลยชงใส่น้ำอุ่นๆให้ลูกกินก็ได้นะคะทุกคน หรือว่าผู้ใดอยากลดน้ำหนัก กินแทนข้าวยามมื้อแลงก็ได้ชงกินคือโจ๊กนี่ล่ะค่ะ แต่ว่ามันสิได้กลิ่นหอมข้าวหอมน่ะค่ะ เพราะว่าอั่นเอนไซม์นี่สิเป็นส่วนผสมของผงข้าวกล้องหอมมะลิคือเพิ่นบดมาน่ะค่ะทุกคนบดเป็นผงผงผงถั่วแขกผงถั่วขาว คือผงลูกเดือยนะคะ ทุกคนกินแล้วเราสิรู้สึกอิ่มเลยนะคะทุกคนนี่เลยน้องแบมจะพาทุกคนมาเบิ่งว่ามื้อนี้ออกหลายคักจ้าออกคอลลาเจนออกยี่สิบชุดนะคะสำหรับหนึ่งชุดก็แปดร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะผู้ใดสนใจสั่งซื้อคอลลาเจนก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ คอลลาเจนจะส่งออกมื้อนี้นะคะ ทุกคนค่ะโอ้ยแล้วก็พัด พัดนี่ก็ทานคู่กันกับคอลลาเจนก็ดีนะคะ ตัวพัดก็ช่วยในเรื่องของผิวกระชับ แล้วก็เร่งลีน เร่งลีนไขมัน ผู้ใดอยากลดน้ำหนักอะอุ๊ยแฮ่งกินแล้วออกกำลังกายก็เห็นผลไวนะคะ ทุกคนเนาะ นี่เลยค่ะ